เอาสไนไปลงโนดับแล้ว
อ๋อ อ๋อไอตัวนั้นนะ
หลังคาบ้านหนึ่ง
คิวรวมมันเยอะแล้วไงเอาตัวนี้มาค้ำอ่ะ
ไอไม่เอาตัวเวนเดต้ามาวะชื่อนี้ไม่เฟี้ยวเลยซี่
ไอ้ตัวนี้ตัวหลักมันลบเป็นหมื่นเลยนะตัวเนี้ย
อ๋อ
คิวรวมสองเกือบ3,000แล้วนะตัวเนี้ย
อ๋อตัวหลักตัวหลัก
ตัวรองมันก็ลบตั้งหมื่นไอ้ตัว
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งเยอะเยอะ ผมชิดแล้วผมชิด หน้าเขาแล้ว
ตื่นตื่น
สไนบ้านหนึ่งสไนบ้านหนึ่ง
ล่วงล่วงล่วงตัวท้ายเหลือรถข้างหลังตึกเน่าล่วง
ดันดันมาบ้านสองเลย บ้านหนึ่งบนหลังคาบ้านหนึ่ง น่าจะตู้ ตู้
ลานจอดเพื่อนลานจอดอ่ะ
แป๊บซี่บอกกูไม่เดินแล้วแต่เพลงอยู่นะ ตีเขาตีเขาตัวหนึ่งเพื่อเขาเก็บ snipe เก็บ snipe
มันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว
snipe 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 เก็บ snipe
สไนแตกสไนแตก
เก็บ snipe เร็วเก็บ snipe เก็บ snipe
เร็วๆมันขึ้นไปเก็บสไนเพื่อนมันแล้ว
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกเก็บ snipe ยังแป๊บซี่
ตัวเก็บสไนแตกเร็ว
ชิบหายแล้ว snipe เก็บใส่ตู้ยังวะ
สไนหายอ่ะ เว้ย หัวร้อนเลยสไนยัดตู้แล้ว ดันมาบ้านหนึ่งหน่อยดิ เออน่าจะใช่ เมื่อกี้ผมเห็นสไนแตกอยู่ข้างบนหลังคา เนี่ยสไนมันเก็บตู้เออสไนมันเก็บตู้แล้ว